ณ โอกาสบัดนี้บรรดาอุบาสกอุบาสิกา มนุษย์ผู้ประเสริฐ ได้พากันรักษาศีลแปดไหว้พระสวดมนต์ ได้ประกอบพิธีถวายสังฆทาน ได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารของบริวารทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้และชีวิตสัตว์ เป็นไปเพื่อการ เพิ่มสิริมงคลเป็นไปเพื่อการทำให้ตัวเองนั้น <coughs> ได้รับอานิสงส์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตปลดเปลื้องความทุกข์และเป็นผู้สะสมบุญกุศล เป็นผู้ที่ <coughs> ปรารถนาจะได้เข้าถึงสติและปัญญา บัดนี้ผู้คนทั้งหลาย ที่ไม่เคยประพฤติปฏิบัติก็เป็นเส้นทางที่จะต้อง ตกอยู่ในอันตรายและจะต้องเป็นผู้ที่เสียหายและจะเป็นผู้ไม่สามารถแก้ไข ที่จะทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากอำนาจแห่งกิเลสได้ บรรดาผู้คนที่ไม่มีโอกาสเรียนรู้ก็จึงจะต้องกลายเป็นผู้ที่จะต้องเสียเวลาอีกยาวนาน บัดนี้ผู้คนที่ได้สนใจใส่ใจและเป็นผู้ได้มีโอกาสเป็นผู้ที่ได้สะสมบุญบารมี <coughs> เป็นผู้ได้เข้าถึงพระธรรมแม้แต่เพียงส่วนเล็กส่วนน้อยก็ยังถือเป็นการเริ่มเป็นการจุดประกายเป็นการที่จะพัฒนาตนเองและในที่สุดจากที่เป็น ผู้ที่มี โอกาสสร้างสะสมบุญบารมีก็จะนำไปสู่การเป็นผู้มีความรู้แจ้งเป็นผู้มีปัญญา และเป็นผู้เห็นปัญหาของตนเองบรรดามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่เคยสำรวจตรวจตาเป็นเพราะไม่มีโอกาสและสิ่งต่างๆก็เป็นผู้ที่ปิดบังการปิดบังนั้นปิดบังไม่ให้บรรดามนุษย์ได้เห็นตามความเป็นจริง มันจึงมีเรื่องราวใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราทุกวินาทีเรากำลังลึกซึ้งกับเรื่องใดๆก็ตาม <coughs> ที่กำลังจะเป็น เรื่องของการปลงสลดสังเวชเรื่องของการเข้าถึงธรรม ก็จะมีเรื่องใหม่ๆเข้ามาให้เราได้เห็นได้รับรู้ได้ฟังได้เป็นผู้สัมผัสได้เป็นผู้การเปลี่ยนอารมณ์ดังนั้นการถูกปกปิดไว้ <coughs> จากสิ่งต่างๆที่มายั่วยุปกปิดไว้จากสิ่งต่างๆที่มานำเสนอจึงทำให้เราลืมเรื่องราวต่างๆและข้อเสียและข้อที่ควรจะปฏิบัติไป หลายคนนั้นถ้าพูดถึงอะไรในเรื่องธรรมะบางครั้งบางครานึกย้อนหลังไปก็เคยสนใจเคยรู้เคยเข้าใจแต่ทำไมเรื่องที่เคยสนใจเคยรู้เคยเข้าใจเคยปรารถนาที่จะกำจัดออกไป กลับเลือนหายไปกลับเป็นผู้ที่ถูกปกปิดไว้เพราะอำนาจแห่งกิเลสเพราะอำนาจแห่งการเปลี่ยนแปลงอำนาจแห่งสันติติเป็นอำนาจที่เรียกว่าปิดบังความเป็นจริงการที่มนุษย์ที่อยู่บนโลกใบนี้จะถูกปิดบังความเป็นจริงในเรื่องของธรรมะทุกเวลา จะมีแต่เรื่องใหม่ๆที่ทำให้เกิดกิเลสเป็นทำให้เกิดอกุศล อยู่ตลอดเวลาก็คือการหลอกลวงให้เกิดความหลงไหลเพลิดเพลินมัวเมาให้เกิดความชอบใจให้เกิดความรู้สึกประทับใจและสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จึงทำให้เรานั้น เป็นผู้อยู่ใต้อำนาจแห่งการชักจูงมนุษย์นั้นมีจิตใจที่เรียกคล้อยตาม ดังเช่นหลายครั้งหลายคราเราไม่มีความต้องการอะไรไม่มีความอยากได้อะไรแต่เมื่อผู้คนทั้งหลายทั้งปวงพากันพูดพากันแสดงตัวพากันแสดงตนพากันอยู่ในสถานการณ์เราก็จึงคล้อยตามอยากได้ อย่างที่เขาเป็นผู้กำลังยื้อแย่งกันบางคนก็ ได้มาก็ไม่รู้จะทำอะไรแต่บรรยากาศที่ถูกชักจูงไปด้วยอาการของผู้คนด้วยพูดคำพูดหรือด้วยการกระทำหรือด้วยสิ่งที่เราได้เห็นนั้นก็กลายเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ขาดสติเป็นสิ่งที่จะต้องคอยตามมนุษย์หลายคนนั้นจึงต้องเป็นผู้สร้างเวรสร้างกรรมสร้างบาปให้กับตัวเองเพราะเป็นผู้ไม่มีจิตใจเข้มแข็งไม่มีจิตใจที่มีความมาตรฐานไม่มีจิตใจที่อยู่กับความยุติธรรมมีแต่ความ อ่อนแอในจิตใจนั่นก็เป็นปัญหาว่าทำไมเราถึงเป็นคนอย่างนี้เราบางคนก็อาจจะเป็นผู้ที่กำลังหาหนทางและหาวิธีการที่จะกำจัดอุปนิสัยที่คอยตามโดยขาดเหตุขาดผลแต่ในที่สุดด้วยความไม่มีความสงบด้วยความที่จิตใจไม่มีพลังจิตจึงทำให้ไม่มีปัญญาไม่เห็นโทษและในที่สุดการไม่เห็นโทษก็จึงการเป็นการปล่อยปละละเลยปล่อยปละละเลยก็มีผล กลับมาสู่ชีวิตของบรรดา สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายก็บางคนก็จึงเป็นคนที่ทำผิดซ้ำซากแม้กระทั่งบางครั้งบางคราก็รู้ตัวว่าทำไปแล้วจะเดือดร้อนแต่ก็ยังอยู่ใต้อำนาจแห่งความต้องการและจะต้องทำให้ได้นั่นก็แปลว่าหลายครั้งหลายสิ่งก็รู้ตัวแต่หากห้ามใจไม่ได้พระพุทธองค์ก็จึงได้เป็นผู้บอกกล่าวว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในตัวมนุษย์นั้นจะบรรเทาได้ยากหมายความว่าเกิดขึ้นแล้วหากห้ามใจไม่ได้เลยเช่นโทสะคือความโกรธ หลายคนนั้น ถ้ามีอารมณ์แห่งความโกรธเกิดขึ้นแล้วจะไม่ยอมยุติจะไม่ยอมยับยั้งจะไม่ยอมกำจัดออกจะไม่ยอมเป็นผู้ที่จะสลายและทำให้หายไปจะต้องเป็นการตอบสนองจะต้องเป็นการที่จะทำให้สมกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเหมือนกับที่ถูก ชักจูงเมื่อถูกชักจูงหรือเมื่อจุดประกายแล้วจะไหม้เผาผลาญไปจนกระทั่งสิ้น สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างหลายคนนั้นมีอุปนิสัยเมื่ออะไรเกิดขึ้นในจิตใจแล้วจะไม่ยอมดับจะไม่ยอมค้างจะไม่ยอมที่จะยุติจะต้องทำให้ได้ให้สมกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นก็กลายเป็นว่าบางสิ่งบางอย่างเสียหายจากการที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่มีการยับยั้งชั่งใจและก็ไม่มีความรู้ที่จะกำจัดหรือจะป้องกันตัวเองได้อย่างไร หลายคนก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นคนมีโทสะเป็นคนมีความโกรธมีความไม่พอใจและเป็นผู้ถ้ามีอารมณ์ต่างๆนี้เกิดขึ้นแล้วเราจะไม่สามารถยับยั้งได้เราจะไม่สามารถกำจัดได้เพราะเราไม่มีปัญญาเราไม่มีพลังจิตแต่ก็ยังไปคลุกคลียังไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่จะทำให้เกิดความยั่วยุให้เกิดอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็แปลว่าไม่มีสติที่จะ <coughs> เลือกเฟ้นในสิ่งใดและเป็นผู้ที่จะอยู่ในสถานการณ์ใดๆเพื่อไม่ให้ความโกรธเพื่อไม่ให้ความ ทุกข์ <coughs> เพื่อไม่ให้สิ่งที่มันคุกรุ่นขึ้นมานั้นเติบโตหลายคนนั้นเป็นผู้ จะต้องอยู่กับโลกแห่งความเดือดร้อนโลกแห่งความทะเลาะเบาะแว้งเรื่องโลกแห่งการทำลายโลกแห่งการที่จะต้องกำจัดเป็นผู้ที่มีความ <coughs> มีความโกรธเป็นอารมณ์เป็นอุปนิสัยและเป็นผู้ที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในที่สุดปัญหาก็จึงตกตามมาดังนั้นเราก็จะต้องมาทบทวนว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดมาบนชีวิตเรานั้น เราต้องพิจารณาเราจะไปอยู่ในสถานการณ์อย่าอยู่ในสังคมใดๆหากสังคมนั้นมีโอกาสล่อแหลมที่จะทำให้เราเกิดความโกรธไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือสถานการณ์ที่เขากำลัง <coughs> กระทำกันอยู่เป็นสิ่งที่ขัดหูขัดตาขัดความรู้สึกเป็นสิ่งที่ เรามีความรู้สึกที่เป็นปรปักษ์เป็นความรู้สึกที่ปฏิเสธไม่เห็นด้วยเพราะฉะนั้นหากเรายังไปคุกคีไปอยู่ใกล้มันก็จะเกิดอารมณ์ที่เรียกว่าเกิดอารมณ์แห่งความโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทเราจะเป็นผู้เสียหายเพราะเมื่อเรามีอารมณ์นี้เกิดขึ้นแล้วจะบรรเทาได้ยากรวมทั้งเราไม่มีสติไม่มีปัญญา <coughs> ไม่ได้เคยคิดว่าการที่เราแสดงอาการแห่งความโกรธหรือการแสดงคำพูดที่ออกมาในเรื่องของความโกรธการกระทำเป็นความโกรธนั้นเป็นเรื่องเสียหายเป็นเรื่องทำร้ายจิตใจเป็นเรื่องที่จะต้องมาแก้ไข เป็นเรื่องที่ <coughs> บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องไปรับโทษเพราะบันดาลโทสะเป็นผู้มีความโกรธเป็นที่ตั้งเป็นผู้ไม่ใช้ความจริงพิจารณาว่าเรื่องบางสิ่งบางอย่างนั้นถ้าเราอดกลั้นอดทนเราเป็นผู้เข้าใจสถานการณ์เราก็ไม่เดือดร้อนผู้คนจะต้องไปติดอยู่ในเรือนจำจะต้องถูกทำโทษจะต้องถูกเป็นผู้ถูกจองจำก็เป็นด้วยอำนาจแห่งความโกรธ <coughs> อำนาจแห่งความโกรธนั้นก็จะพาทุกคนให้ไปเดือดร้อนไปเสียหาย บรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่ไม่รู้ว่าอุปนิสัยของตนเองนั้นถ้าเกิดความรู้สึกที่เป็น ปฏิปักษ์เป็นสิ่งที่เกิดความขุ่นข้องหมองใจแล้วจะดับได้ยากจะเป็นผู้ที่ไม่สามารถยับยั้งได้ก็จะต้องเป็นผู้ป้องกันตัวเองไว้เสมอ ว่าเป็นผู้ที่เมื่อเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งใดแล้วจะทำให้เรานั้นจะต้องเสียหายต้องเดือดร้อนเราจะต้อง หนีเราจะต้องเป็นผู้ออกจากสังคมและบรรยากาศสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพื่อลดปัญหาแห่งการทะเลาะเบาะแว้งลดปัญหาแห่งการที่เราจะเป็นผู้ควบคุมตัวเองไม่ได้การควบคุมตัวเองไม่ได้นั้นก็กลายเป็นผู้ป่วยหลายคนเมื่อเราโกรธขึ้นแล้วไม่มีทางที่จะดับได้แท้จริงคิดว่าตัวเองนั้นเป็นผู้มีความเข้มแข็งเป็นผู้ที่มีความหนักแน่นแต่แท้ที่จริงสำหรับผู้รู้แล้วผู้คนที่มีความโกรธและไม่ยอมเปลี่ยนไม่ยอมดับไม่ยอมที่จะแก้ไขไม่ยอมที่จะลดไม่ยอมที่จะเลิกก็แปลว่าเป็นผู้อ่อนแอถูกกิเลสทั้งหลายทั้งปวงครอบงำเราไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้เราไม่มีโอกาสที่จะพิจารณาไม่มีโอกาสที่จะ <coughs> ยับยั้งชั่งใจไม่มีโอกาสที่จะฝ่าฝืนจนกระทั่งได้แสดงออกมาเป็นความผิดทางกายวาจาใจและจึงเป็นเวรเป็นกรรมที่เราจะต้องไปชดใช้นั่นก็คือสิ่งที่จะเสียหายตามมาพระพุทธองค์ก็รู้ว่าบรรดาผู้บวชทั้งหลายหรือบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องสำรวจตัวเองบางคนนั้นมีราคะเมื่อเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถบรรเทาได้บรรเทาได้ยากมากแก้ไขได้ยากมากไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ไม่ว่าเป็นความกำหนัดความใคร่ใดๆก็ตามความปรารถนาใดๆก็ตามถ้าเกิดขึ้นแล้วบุคคลผู้นั้นจะต้องตอบสนองอารมณ์นี้ให้ได้จะต้องเป็นผู้ <coughs> ยอมเสียหายเพื่อที่จะได้มาซึ่งการสนองอารมณ์นั่นก็แปลว่าเป็นทาสเป็นผู้มีความอ่อนแอเป็นผู้ไม่มีสติไม่มีปัญญามนุษย์หลายคนนั้นไม่รู้ตัวเองว่าเป็นผู้ที่ ไม่สามารถต่อต้านกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้สิ่งต่างๆเหล่านี้มีมากมายเป็นกองกิเลสที่จะผลักดันให้เราทำผิดทำพลาดทำให้เกิดความเสียหายหลายคนนั้นที่เป็นผู้ที่มีความหลงเป็นผู้ที่มีจิตที่คิดไปคิดแล้วก็ดับไม่ได้คิดแล้วก็ไม่สามารถยุติได้ไม่สามารถที่จะหาเส้นทางหรือหาหนทางที่จะยุติความคิดได้บางคนก็จึงกลายเป็นโรคประสาทกลายเป็นโรคคิดมากเป็นโรคคุ้นคิดเป็นโรคความดันเป็นโรคของความเครียดนอนไม่หลับเป็นโรคของจิตใจขุ่นมัวเศร้าหมองเป็นโรคของผู้ที่มีความวิตกกังวล ก็เพราะความคิดเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะไม่สามารถที่จะยับยั้งบรรเทาได้สิ่งต่างๆเหล่านี้พระพุทธองค์ก็ได้เป็นผู้รู้ว่าผู้ที่ป่วยผู้ที่ไม่มีกำลังผู้ที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังตัวเองอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้เกิดราคะไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็ตามหลายคนนั้นก็เป็นผู้ที่ชอบที่อยากจะได้ข้าวของชอบที่อยากจะมัวเมาสนุกสนานเพลิดเพลินจากการดูการฟังการดมการลิ้มรสการสัมผัส เราก็จะต้องเป็นผู้ระมัดระวังหากเราเป็นผู้ไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ก็อย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวอย่าเข้าไประลึกถึงอย่าเข้าไปสัมมนาอย่าเข้าไปสัมพันธ์กันจะต้องปลีกตัวออกมาจะต้องเป็นผู้ระมัดระวังเพราะเราทั้ง เป็นสัตว์สังคมและเรานั้นจะต้องคอยตามสังคมซึ่งเป็นตัวยั่วยุเป็นตัวที่ทำให้เรานั้นขาดสติหากเป็นผู้ที่ไม่มีปัญญาไม่มีความรู้เราก็จึงต้องเสียหายและจะต้องเป็นผู้เดือดร้อนเพราะเรานั้นไม่มีปัญญาและไม่มีจิตใจที่เข้มแข็งที่จะพิจารณาว่าสิ่งใดจะเป็นโทษถึงจะเป็นคนหมู่มากถึงจะเป็นบรรยากาศใดๆก็ตามการกระทำของเรานั้นจะเป็นอิสระการกระทำของเรานั้นจะเป็นผลต่อตัวเราเองไม่ว่าผู้คนจะมากมายเพียงใดหากเป็นสิ่งที่ผิดเราก็จะต้องเป็นผู้ยืนยันว่าเราจะไม่ร่วมทำผิดไม่ร่วมคิดผิดไม่ร่วมพูดผิดไม่ร่วมที่จะ สังฆกรรมใดๆทั้งสิ้นเพราะเป็นการที่เรานั้นจะต้องเดือดร้อนผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นผู้ยอมทำผิดเพราะหมู่คณะมากมายเพราะหมู่คณะทำกันเพราะหมู่คณะเขามีพฤติกรรมแบบนี้เราก็จึงต้องเป็นผู้ที่จะต้องคอยตามแท้ที่จริงแล้วทั้งหมู่คณะก็ไม่ได้แปลว่าเป็นคนทำถูกไม่ได้แปลว่าเป็นคนเข้าใจในความเป็นจริงไม่ได้มีความยุติธรรมหลายคนนั้นก็ประกอบไปด้วยอารมณ์ที่เรียกว่าอคติสายสิ่งหลายอย่างที่ไม่ชอบก็จะตัดสินใจไม่ว่าเรื่องใดก็จะเป็นผู้ปฏิเสธจะเป็นผู้เกลียดจะเป็นผู้ชังจะเป็นผู้เห็นผิดเห็นจะเป็นผู้ที่จะต้อง เสียหายนั่นก็แปลว่าอคตินั้นเป็นอยู่ในจิตใจของบรรดามนุษย์รวมกระทั่งถึงถ้ามีสิ่งใดก็ตามถ้าเราชอบเราเป็นผู้ที่ประทับใจเราก็จะให้ ความพอใจอยู่ตลอดเวลาใครทำอะไรก็เป็นถูกอกถูกใจถึงจะทำผิดก็กลายเป็นว่าสรรเสริญยินดียินยอมเป็นผู้ที่จะส่งเสริมสนับสนุนแท้ที่จริงแล้วเราก็กำลังทำบาปเพราะหลายสิ่งหลายอย่างนั้นไม่ควรที่จะบูชาเราก็บูชาไม่ควรสรรเสริญเรา ก็สรรเสริญบางสิ่งบางอย่างนั้นไม่ควรตำหนิติเตียนเราก็ตำหนิติเตียน บางสิ่งบางอย่างไม่ควรที่จะทำเราก็ทำเพราะเป็นผู้ที่มีจิตใจเอ็นเอียงไม่มีความยุติธรรมไม่มีความมั่นคงในจิตใจหากสิ่งใดใครก็ตามที่เรารักเราประทับใจเราพอใจเรารู้สึกสุขใจเราจะทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับสิ่งนั้นหากสิ่งใดก็ตามทำให้เราอึดอัดคับแค้นใจเป็นผู้ที่ทำให้ทุกข์ทรมานใจเราจะไม่ฟังเหตุฟังผลเราจะเป็นผู้ตั้งกำแพงที่จะปฏิเสธที่จะพยายามคัดค้านที่จะทำลาย นั่นก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ทุกตัวตนเราก็จะต้องถามตัวเองว่าเรานี่มีอคติหรือเปล่า เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เราชอบคนนั้นทำให้เราชอบสิ่งนั้นทำให้เราคิดแล้วมีความสุขเราก็เลยทำเราก็เลยคิดเราก็เลยเข้าข้างสิ่งนี้ทำให้เราเกิดความทุกข์สิ่งที่เราไม่ชอบเป็นสิ่งที่ ทำให้เราจะต้องเดือดร้อนเราเป็นผู้ที่จะต้องเสียหายและคนที่เรารักเสียหายเราก็จึงกลายเป็นผู้ปฏิเสธเป็นผู้ไม่ยอมรับความเป็นจริงไม่รับเหตุรับผลนั่นก็แปลว่ามนุษย์นั้นไม่ได้มีความยุติธรรมไม่ได้มีความเข้มแข็งไม่ได้ใช้สติไม่ได้ใช้ปัญญาย้อนกลับมาดูที่ตัวเราหากยังมีอุปนิสัยที่เรียกว่าไม่อยู่ตั้งอยู่บนความเป็นกลางไม่ตั้งอยู่บนความถูกต้องยุติธรรมเราก็มีโอกาสที่จะทำผิดทำพลาดเราก็มีโอกาสที่จะถูกทำร้ายด้วยอารมณ์ของเราเองที่จะเป็นผู้ปั่น <coughs> ปลุกปั่นให้เรานั้นจะต้องทำไอ้สิ่งที่ผิดพลาดและเป็นผู้เดือดร้อนวันนี้เราทั้งหลายก็อยู่กับตัวเองในสิ่งที่เกิดขึ้นในตัวเองนั้นแท้จริงแล้วเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่หลายคนก็มองไปเรื่องภายนอกเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เรื่องสำคัญเรื่องภายนอกนั้นไม่มีอิทธิพลใดๆเท่ากับเรื่องภายในเราจะต้องมาตรวจสอบตรวจตาดูอุปนิสัยแห่งการที่เราเป็นผู้มีความ <coughs> กำหนัดเป็นผู้มีโทสะเป็นผู้มีความงงเป็นผู้มีความหลงเป็นผู้มี อุปนิสัยแห่งโมหะเป็นผู้มีความคิดมากเป็นผู้มีความฟุ้งซ่านสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เกิดในตัวเราแล้วถ้าเกิดขึ้นแล้วเราดับไม่ได้เราจะทำอย่างไรและสิ่งไหนควรจะต้องปฏิเสธสิ่งไหนควรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงสิ่งไหนควรจะต้องทำให้หมดไป หากยังเป็นผู้ที่ยังว่องเกี่ยวอยู่กับเรื่องพวกนี้แล้วควบคุมไม่ได้ก็เป็นอันว่าอนาคตเราจะต้องเป็นผู้เสียหายเดือดร้อนอย่างแน่นอนคนบางคนก็มีแต่ความหลงมีแต่ความ <coughs> เพลิดเพลินมัวเมาหรือเป็นผู้ประทับใจในสิ่งต่างๆไม่หาเหตุหาผลก็จึงกลายเป็นคนงมงายก็จึงกลายเป็นคนที่ถูกชักจูงได้ในที่สุดการขาดสติก็จะนำมาซึ่งการขาดปัญญาเมื่อขาดปัญญาก็จะทำในสิ่งที่ผิดเมื่อทำในสิ่งที่ผิดเราก็จะต้องรับใช้กรรมเพราะคนใดก็ตามที่มีสิ่งที่ผิดอยู่ในจิตใจแล้วก็จะผลักดันออกมาเป็นคำพูดเป็นการกระทำและในที่สุดนั้นเวรกรรมก็จะตามทุกคนไปจากการทำผิดเพราะกรรมนั้นเกิดจากการกระทำทั้งกายวาจาใจและการที่เราทั้งหลายทั้งปวงมีอคติมีอกุศลมีบาปอยู่ในใจมีความคิดที่เป็น ลบอยู่ในใจก็จะผลักดันให้เราต้องพูดลบคิดลบและก็ทำในสิ่งที่เป็นสิ่งที่เสียหายทางในทางลบเราก็จึงต้องเป็นผู้เปลี่ยนแปลงจิตใจตัวเองให้เป็นผู้ที่มีอุปนิสัยแห่งความมั่นคงและอุปนิสัยแห่งความ <coughs> เป็นกุศลแต่ถ้าจะเป็นผู้ที่ประเสริฐสูงสุดแล้วก็จะต้องเป็นผู้มีความเป็นอุเบกขาอุเบกขาคือความเป็นกลางอุเบกขาก็คือความ <coughs> ตั้งอยู่บนความถูกต้องและยุติธรรมอะไรจะเป็นตัวตัดสินอะไรจะเป็นตัววัดเราก็จะต้องเป็นผู้ให้ความ จริงใจ เรื่องบางเรื่องนั้นเราอาจจะเป็นผู้ที่ไม่ยุติธรรมกับคนอื่น และบางเรื่องเราก็ไม่ยุติธรรมกับตัวเอง การที่มนุษย์ที่อยู่กับความไม่ยุติธรรมจะต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน เพราะไม่ได้ตั้งอยู่บนความถูกต้อง เมื่อไม่ถูกต้องแล้วจะต้องกลายเป็นเรื่องเสียหาย เป็นเรื่องลำบาก เป็นเรื่องที่จะต้องมาตามแก้ไข หากเราเป็นผู้มีความยุติธรรมในทุกเรื่อง ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใคร แม้จะเป็นลูกเป็นสามีเป็นบิดามารดา หากเขาทำไม่ถูก เขาทำไม่ <coughs> ได้ตามกฎกติกา เราก็จะต้องเป็นผู้ปฏิเสธ ไม่ใช่เอาแต่เมตตา ไม่ใช่เอาแต่เห็นใจ ไม่ใช่เอาแต่สงสาร การสงสารเมตตาและความเห็นใจเป็นสิ่งดี แต่ต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง หลายคนก็สงสารเมตตาเห็นใจคนอื่นจนกระทั่งตัวเองเดือดร้อน ตัวเองนั้นมีแต่ความ <coughs> ทุกข์ทรมาน เป็นหนี้เป็นสิน รวมกระทั่งถึงมีแต่ความยากลำบาก ก็ยังคิดว่าเรามีความเมตตาแท้ที่จริงแล้ว เรากำลังเมตตาคนอื่น แต่ทำลายตัวเราเอง ทำลายกฎกติกาของ <coughs> สังคมคำกติกาให้เสียหาย เพราะผู้คนทั้งหลายทั้งปวงจะต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยตนเอง ทุกคนจะต้องเป็นผู้ระมัดระวัง จะต้องเป็นผู้มีความคิด และจะต้องประมาณตัวเองว่าเขานั้นอยู่ในฐานะอะไร มีความสามารถแค่ไหนอย่างไร ไม่ใช่ขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา เรานั้นอาจจะเป็นผู้มีความ <coughs> ดีในจิตใจ แต่เรากำลังทำให้คนนั้นจะต้องตาย จะต้องเป็นผู้อ่อนแอ จะต้องเป็นผู้เสียหาย จะต้องเป็นผู้ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ก็เท่ากับฆ่าคนทั้งเป็น เหมือนกับพ่อแม่ที่ฆ่าลูก ลูกไม่ยอมทำมาหากิน ลูกไม่ยอมที่จะใส่ใจที่จะพัฒนาเลี้ยงตัวเอง ไม่ยอมที่จะศึกษาเล่าเรียน ไม่ยอมที่จะอยู่ในกฎกติกา พ่อแม่ก็เอาใจใส่ พยายามทนุถนอม กลัวลูกจะไม่รัก กลัวลูกจะไม่เป็น <coughs> ไปตามที่เราปรารถนา และในที่สุดก็จึงกลายเป็นผู้ก่ออุปนิสัยที่เสียหาย วันหนึ่งตายไปลูกเราก็จะกลายเป็นคนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จะเป็นปัญหาทั้งตัวเองและปัญหาของสังคม เราก็จะต้องเป็นผู้มีสติมีปัญญาตั้งอยู่บนความเป็นจริงว่าอายุเท่าไหร่เขาควรที่จะต้องดูแลตัวเอง และเราจะต้องเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็ง เราจะต้องเป็นผู้มีกฎกติกา เราจะช่วยเหลือเท่าที่จะเป็น ประโยชน์และเป็นไปได้ ไม่ใช่จะช่วยกันไปตลอดเวลา เราจะต้องฝึกให้เขานั้นช่วยตัวเอง ให้รู้ถึงความเป็นจริงว่าในชีวิตแห่งความเป็นจริง ทุกคนจะต้องดูแลตัวเอง ไม่มีใครมาดูแลกันตลอดเวลา และไม่มีใครจะช่วยเหลือกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจะดำรงชีวิตอยู่ก็ต้องใช้สติใช้ปัญญาใช้ความพอดีใช้ความพอเพียง และก็ใช้เหตุใช้ผลไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ เรานั้นเป็นผู้ฆ่าคนก็เพราะเราเป็นผู้ไม่สามารถที่จะ <coughs> ห้ามหักห้ามใจตัวเองได้ นี่ก็เป็นปัญหาสำหรับคนที่ มีเมตตาแต่ไม่มีปัญญา มีแต่ความปรารถนาดี มีแต่ความรัก แต่ไม่มีความเข้าใจ ไม่มีความรู้ ไม่มีความอดกลั้นอดทน การที่หักห้ามบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นการให้ประโยชน์อันสูงสุด ให้วิชาความรู้ ให้จิตใจที่เข้มแข็ง และก็ให้เขาเกิดความ <coughs> เข้มแข็งในจิตใจ สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้แก้ไขปัญหาด้วยตนเองได้ และทำให้ตัวเองนั้นมีความเจริญก้าวหน้าไม่ต้องพึ่งพาใครวันนี้เราก็เป็นผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนในพระธรรมคำสั่งสอน ถึงไม่ได้เข้าห้องเรียน ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้ศึกษาเป็นเรื่องเป็นราว แต่ด้วยการปฏิบัติของเราเองนั้นทำให้เราเกิดความสงบ ถ้าเกิดความสงบแล้วจะต้องมาพิจารณาในสิ่งที่เสียหายในชีวิตของเรา เรามีเรื่องราวเสียหายมากมาย เราเป็นผู้ที่จะต้องแก้ไขทั้งอุปนิสัยที่เกิดมา <coughs> ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือได้รับอุปนิสัยใหม่ที่ได้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเราก็จะต้องเป็นผู้สำรวจตรวจตาอะไรที่ไม่ดีก็จะต้องยุติอะไรไม่ดีจะต้องเป็นผู้ลดละเลิกและจะต้อง กำจัดให้หมดไปมิฉะนั้นความเดือดร้อนก็จะติดตามมาการปฏิบัติธรรมก็คือการขัดเกลาการปฏิบัติธรรมก็คือการกำจัดในสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกสิ่งที่จะเป็นโทษสิ่งที่จะเป็นภัยแท้ที่จริงแล้วพระพุทธเจ้านั้นให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นขจัดสิ่งสกปรกเพื่อให้ตัวเองนั้นจะไม่ต้องไปรับกรรมหากผู้คนทั้งหลายทั้งปวงสามารถขจัดสิ่งสกปรกในใจได้จนกระทั่งหมดสิ้นก็จะเป็นผู้ที่ไม่ต้องรับความทุกข์ทรมานอีกต่อไปและเป็นผู้ที่พ้นจากทุกข์นั่นก็แปลว่าธรรมะของพระเจ้าคือการขัดเกลาขัดเกลาที่ไหนขัดเกลาที่ตัวเราตัวเราและในใจเราจะเป็นเป้าหมายใหญ่เราจะต้องเข้าไปค้นหาความเป็นจริงและจะต้องยอมรับจะต้องเป็นผู้ <coughs> ตกลงกับตัวเองว่าสิ่งใดที่เสียหายเราจะต้องยุติเราจะต้องกำจัดออกให้ได้เราจะไม่ปล่อยปละละเลยเราจะไม่เป็นผู้ผัดวันประกันพรุ่งเราจะต้องลุกขึ้นมาที่จะทำกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปเราใกล้จะตายแล้วตายไปก็จะพร้อมกับจิตใจที่บริสุทธิ์พร้อมกับจิตใจที่ถูกต้องถึงจะเป็นสิ่งที่บางคนและบางหมู่คณะอาจจะเข้าใจผิดหาว่าเป็นคนที่ใจดำหาว่าเป็นคนที่ไม่เอาพรรคเอาพวกหาว่าเป็นคนที่ <coughs> เห็นแก่ความสุขของตนเองเราก็ต้องถามตัวเองว่าถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลทำให้เกิดความดีเราก็พร้อมที่จะร่วมลงมือแต่สิ่งไหนก็ตามที่เขาทำการสนุกสนานเพลิดเพลินกินเหล้าเล่นการพนันมัวเมาสนุกสนานทำตัวเสียหายเราไม่ร่วมเราไม่เกี่ยวข้องเราจะไม่สัมมนาเราจะไม่ยอมคุกคีด้วยเพราะเขากำลังทำผิดเราจะไม่ร่วมกับคนทำผิดเราไม่ร่วมกับคนทำบาปเพราะเราไม่อยากที่จะต้องเดือดร้อนนั่นก็แปลว่าเรามีใจที่เป็นอุเบกขาใครจะรักเราใครจะเกลียดเราก็เรื่องของเขาเราก็ต้องเป็นผู้ถามตัวเองว่าเราทำถูกทำดีแล้วเราก็ต้องพอใจในตัวเราไม่หวั่นไหวแม้กระทั่งไม่มีใครคบหาสมาคม หากคนคบหาสมาคมทั้งหมดมากมายเป็นคนเลวคนทำผิดศีลผิดธรรมเป็นคนที่ทำให้เกิดความตกต่ำเราก็ไม่สมควรจะมีเพื่อนแม้แต่คนเดียวเพราะเพื่อนเลวเขาไม่เอาเขาไม่เป็นผู้ที่เกี่ยวข้องเราควรจะคบกับคนดีคนประเสริฐคนที่ทำให้เกิดความเจริญทำให้เกิดความสุขนั่นก็จะแปลว่าเรากำลังอยู่กับความถูกต้องและยุติธรรมดังนั้นมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้หาสิ่งต่างๆที่เป็นข้อเสียของเราเมื่อเป็นคนที่มีความ อ่อนแอในจิตใจเช่นมีราคะเกิดขึ้นก็อย่าได้ไปคุกคีอย่าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆที่จะยั่วยุให้เราเกิดความกำหนัดเกิดความอยากได้เกิดความใคร่ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งใดๆที่จะทำให้เราเกิดความโกรธเป็นโทสะเราก็อย่าไปคุกคีอย่าไปยุ่งเกี่ยวอย่าเข้าไปสัมมนาอย่าได้ไปสนใจใส่ใจเพราะจะได้ไม่เกิดอารมณ์นี้เกิดขึ้นสิ่งใดที่จะทำให้เราเป็นผู้มีโมหะเป็นผู้มีความหลงเป็นผู้มีความงมงายเราก็อย่าเข้าไปสุงสิงยุ่งเกี่ยวอย่าไปสัมมนาอย่าได้เข้าไป <coughs> มีส่วนใดๆทั้งสิ้นนี่ก็แปลว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้ควบคุมสิ่งภายนอกที่จะมากระทบ <coughs> กับตัวเราเพราะเราเป็นผู้อ่อนแอส่วนภายในนั้นเรานั้นเป็นผู้เมื่อมีความคิดแล้วไม่สามารถที่จะยับยั้งชั่งใจได้เราก็จะต้องหาสิ่งต่างๆที่มาสกัดกั้นก็มีแต่กรรมฐานที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้สำหรับคนที่ฟุ้งซ่านสำหรับคนที่มีความคิดแล้วยุติและก็ยับยั้งไม่ได้ก็จะต้องใช้กรรมฐานใช้วิธีการที่สงบจิตสงบใจกำหนดไปจะได้ตัดวงจรแห่งการคิดให้ขาดสิ้นไปเปลี่ยนเป็นพลังบุญเพราะความคิดของมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงคิดไปแล้วก็มีแต่เรื่องวิตกกังวลมีแต่เรื่องเศร้าใจมีแต่เรื่องโกรธแค้นมีแต่เรื่องความอยากได้มีแต่เรื่องของความปรารถนามัวเมาเพลิดเพลินหลงไหลความคิดนั้นเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นสิ่งที่จะทำลายเราเมื่อเราหับห้างไม่ได้เราก็ควรจะหวนกลับมาทำกรรมฐานที่เรียกว่าตัดความคิดออกไปเป็นการเจริญสติอยู่กับปัจจุบันเห็นการเกิดดับในปัจจุบันก็กลายเป็นบุญเป็นกุศลและเป็นประโยชน์และในที่สุดเราก็จะกลายเป็นผู้พ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เป็นผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมวันเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วหลายคนต้องออกจากสถานที่แห่งนี้จะต้องไปผจญชะตาชีวิตของตามลำพังของตนเองเมื่อไม่มีธรรมะไม่มีสถานการณ์ไม่มีข้อบังคับก็จึงกลายเป็นคนอ่อนแอปล่อยตัวปล่อยใจและจะต้องหลงไหลไปในทิศทางที่ตกต่ำเหมือนกับผู้คนทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องไป <coughs> ใช้ชีวิตเหมือนกับบรรดาปุถุชนทั่วไปที่มีแต่ความ ขาดสติ ที่มีแต่เรื่องของการก่อกิเลสให้เพิ่มพูนขึ้นมากขึ้นเราเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นผู้มีกติกากับตัวเองว่าเราควรที่จะต้องพัฒนาและควรที่จะต้องเป็นผู้มี บุญมีกุศลเราจะต้องตายไปพร้อมกับความเจริญในทางธรรมเพื่อที่จะได้พ้นจากทุกข์อานิสงส์ผลบุญที่ท่านทั้งหลายทั้งปวงได้ประพฤติปฏิบัติก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้พัฒนาการได้รับความช่วยเหลือเมตตาดูแลจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์จะได้ประทานพรให้เราพ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกิริอุปเดชวงศ์พลวิชาคนพาลความยากจนหนี้สิน โรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมาร อุปสรรคให้มลายหายไปให้ได้รับพรอันประเสริฐให้และเกิดความผาสุกร่างกายแข็งแรงจิตใจผ่องใสอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่เป็นผู้มีโชคมีลาภเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกหน้าที่การงานในครอบครัวในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาด้วยโชคลาภด้วยปัจจัยสี่อันอุดมสมบูรณ์ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมเป็นผู้มีปัญญาญาณมีดวงตาประเสริฐได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ